มาเจริญรัตน์นะคะมาหาของกินนะคะ ฝั่งเจริญรัตน์ตลาดเจริญรัตน์นะคะตรงนี้นะ ขนมจีน ไข่ไข่ไข่
เบอร์สองแข็งครับ
ไปซื้อปลาต้องโก ซื้อปลาต้องโกซื้อกับข้าวนะคะวันนี้ ตลาดเจริญรัตน์โอ้ยวันนี้มันวันจันทร์ไม่น่าหรอกเงียบๆโอ้วันจันทร์เขาต้องทำความสะอาดนะคะฟุตบาทเนาะ ไม่น่าล่ะไม่มีอะไรขายเลย กินอะไรเนาะบัดที่นี่หรือว่าจะข้ามไปฝั่งโน้น
ถามตัดสินตอนกลับ เขาถามว่ามันเป็นอะไรรถจริงๆเดี๋ยวจะถามตัดสิน
ต้องข้ามไปฝั่งโน้นนะคะว่ามีอะไรกิน เจริญรัตน์นี่สาย75วิ่งผ่านนะคะ สาย75วิ่งผ่านเจริญรัตน์
เข้าวงเวียนใหญ่เลย
ทะลุออกไปก็คลองสานนะคะทะลุออกไปจากเจริญรัตน์คือคลองสานนะ เราข้ามถนนรถเยอะ เป็นตลาดสดวงเวียนใหญ่
ไข่แดงอ่ะ
กินอาหารทะเล
เอาวันนี้วันจันทร์เขาหยุดเลยค่ะ
กุ้ง300 ตัวสวยๆ จะมาหาดูกับข้าวนะคะฝั่งโน้นไม่มีเนาะเพราะว่า เขาไม่ขายนะคะวันนี้ ตรงนี้เขาไม่ขายเป็นวันจันทร์เนาะตลาดมันก็จะนี่หน่อยนี่มาเดินตลาดสดนะคะ ตลาดสดวงเวียนใหญ่ กุ้งขาวๆอวบๆตัวเล็กตัวน้อยไม่หมดนะคะ คึกคักคึกคักตลาดสดตรงนี้เนาะ คนเขาก็ชอบมาซื้อกุ้งตรงนี้นะคะสดๆสวยๆ จะเดินไวหน่อยนะจะไปซื้อกับข้าว ทะลุออกไปก็ ซื้อกับข้าวอาหารนะคะ เรายังไม่ได้อะไรกินเลยนะวันนี้เราจะไปซื้อตรงไหนดี นี่ทำกับข้าว นี่กับข้าวอยู่ตรงนี้ เจอแล้วกับข้าว ต้มปลานิล มีห่อหมกมีปลานะคะปลาช่อนเนาะ โอ้น่ากินจัง แกงหน่อไม้
เอาอะไรดีครับสั่งได้นะครับ
อะไรดีครับกินอะไรดีครับ
เอาข้าว เอารีบขายรีบหมดเลยวันจันทร์นะวันนี้นะ
อันนี้ก็จะเป็น ตลาดสดเหมือนกันเนาะพวกผัก ขนมปังปลาท่องโกไม่มี